สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เด็กๆ ตอนนี้เรากำลังทำอะไร
กินข้าว
กินข้าว มีเมนูอะไรบ้าง ใครจะแนะนำ
วันนี้
มีอะไรบ้าง
โอ้ทำค่ะเด็กๆรีวิวเด็ก
อันนี้อะไร
ส้มตำมะม่วง
ๆส้มต
ตำอะไร
ตำมะม่วง
เผ็ดไหมคะ
ำเผ็ด
อันนี้อะไรคะ
ลาบหมู
ลาบหมู
น้ำตก
เหรอ อันนี้น้องอะไรคะ
น้ำเต้า
ฮะ
น้ำเต้า
น้องแก้ม เต็มปาก
แล้วข้าว
พี่เตย เอ้ย พี่อะไรคะ
คำด้วย
คนสวย พี่ก้าง
คนสวย
เอา อันนี้ใครครับ โอ้โห บานเชียว จมูก
ก็เดี๋ยวนี้พอว่า
เดี๋ยว เฮ้ย งบมาอีกแล้ว
ขอบคุณค่าก่อนเลย
ทำอะไร ทำอะไร งบค่าอะไร
งบสนับสนุน
ฮะ
ก่อนเนี่ย
ท้องเด็ก งบสนับสนุนท้องเด็ก
งบอะไรงบอะไร งบสำหรับทำอะไร
ซื้อขนม
หมูกระทะ อีกแล้วเหรอ
ซื้อขนม
ไหนพี่แก้ม
ซื้อขนมดิ
หมูกระทะ
พี่แก้มกินอะไรได้บ้างคะ
เมื่อกี้ไปส่งลุงตู่ซื้อมาแล้วเดี๋ยว
ซื้อขนมดิ เขาหลอก
อะไรนะคะ
ปู่จะเอา
เขาหลอก
ฮ
เดี๋ยวตา
แล้วทีนี้
อตหลอก
จะเอาหมูใส่กระทะให้กิน
หนูนั่งไหนน่ะ
กินฮอตหลอก
อ่ะดูให้ดู
ไม่ใช่ฮอตหลอกมั้ง
กับข้าวเหนียวอ่ะ
แล้วมันไปกินลาบ
ทีนี้จะนั่งตรงไหนเนี่ย
ไส้กรอกค่ะ
ไส้กรอกค่ะ
จะ
หืม
มากินลาบเอามงคลก่อนเอาวันนี้ก่อน วันนี้วันดี
มา วันนี้วันดี
มาเร็ว
เรียกป้าแพนมากินลาบก่อนเร็ว
เออ
กินลาบเร็ว
ไปไหนจะได้โชคได้
หืม
กินลาบ
ลาบจะได้
นี่
รีวิวลาบเลยค่ะ
ง่ายๆอย่างหมูหมู
นี่
อ้าว
มาเร็ว
เออ
พี่ก้องไปไหน
เขาจะให้
จะได้อย่างหมูหมู
ลุมหัว ลุมหัวกันกินลาบค่ะ
นี่ มีตำมะม่วงด้วย
ต้องลาบควายเท่านั้น ลาบก้อนใหญ่
ลาบควายนี่มันดื้อวันนี้กินหมูก่อนจะได้ไปไหนจะได้หมูหมู
พี่ปื้มทำไมไม่วางโทรศัพท์ก่อนครับ พี่ปื้น พี่ปื้น วางโทรศัพท์ก่อน โอเคไหมครับ
โอ้
โถนี่ทำไมคันแล้วเหรอใครเนี่ย
เอา
อันนี้
พี่แก้มกินอะไรคะ
ของน้องแก้ม
เขาจับ
ฮะ
กินไส้กรอกค่ะ
เขา
ไหนคะ
กินไส้หลอก
ขอซิมหน่อยค่ะนี่ค่ะ
ให้กอก
เอาดูป้าแพน
ค่ะโคซิมมาแล้วค่ะ
นี่ อะไรนะพี่น้องป้องปายอ่ะ
ที่แซ่บหลายใช่ปะ
ฮะ ว้าว
ว่าเพลงกินหนูนะ
ดูนะดูนะดูนะ ปื๊ด เป็นไง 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 อีกาเหมาะขนาด ใช่ไหม
แซ่บค่ะแซ่บค่ะ
เนี่ย
โอเคค่ะอันนี้เขาเอียงค่ะนี่
เล็บคุด
ขอกินหน่อยนึง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยพอเอสเอาอะไรมาวะ
เด็กไม่มีอะไรกินอะ
นาคอนอคา
หน่อไม้หน่อไม้
หน่อไม้ ใช่ไหม พี่แก้มกินอะไรได้คะ
ผักบุ้ง
ไส้กรอก
ไฟแดง ผักบุ้ง
พี่แก้มกินอะไรคะ
ผักบุ้ง
พี่แก้มกินอะไรคะ
ดอก
นึกก่อน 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 นึกก่อนตอบ
ข้าวจอก
ไส้กรอก
อันดับไส้กรอก
ว้าว ว้าว ใครมันกินข้าวคำใหญ่ไหมเนี่ย คนนี้เหรอ
หนู
คนไหนคะ กินข้าวคำโตเหรอ
อันเท่านี้แล้ว
โอ้โห ใหญ่กว่าของน้องกันนิดเดียว
อ๋อ อุกอักอุกอัก
อ๋อ
เฮ้ย เบาๆสิ
คอ
เดี๋ยวไก่มันไข่ออกมาไม่ทัน กินแต่ไข่ทอดเนี่ย ว้าว โอเค ให้เด็กๆกินข้าวกันก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายสิ บ๊ายบายสิ ว้าว